ออกจากแก่งแลน ก็สิเป็นเขตอำเภอด่านซ้ายแล้วนี่มันเนี่ย เอออันนี้เป็นเขตอำเภอด่านซ้ายนี่นะ บ้านยังเนาะบ้านนี้บ้านเล็กดิ ก็อ่านไปบ่ทัน เป็นน้องแสงบ่พี่น้อง สี่เลนเนาะ พัฒนาเก่ง เราจะแวะปั๊มน้ำมันก่อน ว่าซั่นน้ำมันเฮาสิบ่ฮอดนครไทย เติมไว้จากแปดแสนสอง เติมพลัง ที่ปั๊มน้ำมันโอ้ข้าเจ้าค่ายยังยาวอะลัดข้าว นะ นะยังบัก เห็นตะลูปติ อันนี้บ้านโคกงามเนาะ โคกงามพี่น้องโอ้เจริญเติบก่อนในตำบลโคกงาม อย่างน้อยสิฮอดสี่แยกโคกงามสี่แยกว่าไงเอ๊ะสามแยกบ่ สามแยกโคกงามจะสามจากสี่เราไปดูด้วยกันครับผม นี่เขตบ้านโคกงามเห็นป้ายโคกงามแล้ว อืม ค่ายข้องดินทางกะไล่เนาะ อืม ยังเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ รถไกลไปไกลมาเขาเจ้ากระจอดซื้อสินะนะ ตรงไปเป็นด่านซ้ายเป็นนครไทยถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายจะเป็น ลมสักพี่น้อง ลมสักให้เลี้ยวซ้ายนี้นะ โอ้เห็นแล้วสัญลักษณ์พี่ตาโคนเข้าสู่ดินแดนเมียงด่านซ้าย ดินแดนพระธาตุสัจจะไมตรี ดินแดนสัจจะไมตรีพระธาตุสี่ซ่องหลัก เมียงด่านซ้ายเมียงพี่ตะโคน นี่นะนี่นะ โอ้ลืมถ่ายตอนผ่านสี่ผ่านแยกไฟแดงโคกงามมาเนาะ อันนี้ยังเป็นโคกงามอยู่นี่นะพี่น้อง โอ้ถนนสี่เลนอย่างดีนะ เจริญจริง เอาห่างน้ำมีฮอตไฟแดงอีกปะนี้นะ ไฟแดงไล่ได้ปะ อันนี้ยังเป็นเขตตำบลโคกงามนะครับผมยังไม่เข้าถึงตัวด่านซ้าย มันคือมืดใช่ปะ แสงแดดมันแย่ติฮึ จากโคกงามไปด่านซ้ายนี่ก็ถนนงามกอพี่น้อง เราสิหาเบิ่งถนน งามเก่ง พุ่นนะ ผู้เข้าหน่วยมักใหญ่จนเทินจนเทินพุ่นนะ อืม ส้มกับเมียงผู้เมียงผ้าอีหลี โค้งน้อยๆโค้งงามๆเนี่ยบ่โค้งอันตราย โค้งพอได้มวน อืม อีกสิบเก้ากิโลถึงตัวด่านซ้าย พันนะ โอ้ถนนระวังโคกงามไปด้านซ้ายนี่รีสอร์ทหลายได้พี่น้อง วิวงามก็มีแต่รีสอร์ทโอ้มีแต่รีสอร์ทบักใหญ่บักเตเขาเจ้ามาจัดอบรมสัมมนากันดีเก่งนี่นะ โอ้ว่าเป็นรีสอร์ทระดับแปดดาวคุณตี คุณนะ อยู่ถนนก็งามกระโด เปรียบเสมือนว่าเราอยู่บนสันเขาตอนนี้นะ ทางซ้ายนี่ก็ลุบลงไปเป็นเหวทางขวาก็ลุบลงไปทางเหว คือจังเขาอยู่ทางสั้นมันนี้นะ ผู้สร้างถนนก็สร้างงามสร้างเก่ง จะเป็นประเทศใดเนาะเฮ็ดดังจอมเข้าเลยนี่นะ ศาลาชมวิวอุ้ยลืมจอดชมวิวเนาะอุ้ยเสียดายค่อยแนมลงไปวิวงามจังไทย
อืม
ถอยหลังซะบ่เหรอ โอ้ยเสียดายเก่ง
มัดมากก่อนค่อยอีพาส้มแล้ว
โอ้ยเนี่ยเว้ย
ไปก่อน
มันงาม วันนี้ก็มีมองได้จอดนะพาเขาจอดได้เหรอ
อืมค่อยอีพาจอดแล้ว
โอ้งามจริงงามจริงพี่น้อง โอ้ยอุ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 ้ย พูนะพูนะพูนะเขาโพดเขาโพดเขาให้มันกำลังสิมันกำลังสิเป็นฟักกำลังสิได้เกี่ยวเขาให้ก็ได้ งามจริงพี่น้องงามจริง เมืองเลยนะ ตรงไหนไม่สวยให้เอาปากกามาวง พูดดิ <laughs> ทางซ้ายนี่ภูเขาสั้นบักใหญ่ ไปปีนกองให้เบิกจังหน่อยก่อนค่ะเห็นบอกภูเขานะ อืมสองขอบค้างนี่ก็ต้นไม้ไล่เองเตง ถนนเข้าตัวเมืองด่านซ้ายจากโคกงามไปพี่น้องเอ๋ย เราวิ่งอยู่บนสันเขา นินนะ ปักธงบุญกฐินวัดได้เนาะเนาะ เออบ้านห้วยตาดอยู่นี่ก็มีเนอะ
บ้านห้วยตาด
บ้านห้วยตาด
ตาดเด้อ
สละ
อย่าใส่สระแอเด้อ
สละเอมันจะเป็นห้วยยัง
อืมเป็นอืมอืม
<laughs>
อืม
เข้าใจว่าจะมีแต่ห้วยตาดหาดอกคำผู้เนาะ
โอ้ทางนี้ก็มี
โอ้ทางนี้ก็มีห้วยตาดพี่น้อง
อืม ห้วยตาด
นี่นะนี่นะ